แหนบถั่วเน่า
ครับ แหนบถั่วเน่า นี่เมล็ดถั่วเหลืองนะครับ ที่ทำแหนบถั่วเน่า ก็คัดสรรมาพันธุ์ดีๆ เม็ดโตๆ นะครับ นำเม็ดถั่วเหลืองมาแช่น้ำให้อิ่มตัว 1 คืนนะครับ ถึงจะเอามาต้ม สูตรนี้เป็นสูตรที่ต้องต้ม ต้มก็ 4-5 ชั่วโมงได้ เพื่อให้มันนุ่ม เราก็ทำการหมัก หมัก 2 คืนนะครับ ตากแดด การหมักถั่วเหลืองนี่ก็ สำหรับสูตรนี้ได้ที่ละ 2 คืน เมื่อหมักเสร็จ ก็นำมาใส่ นำกระเทียมมาใส่ร่วมตอนตำนะครับ ก็ปรุงรสตามชอบนิดหน่อย เพราะว่าตัวถั่วเหลืองนี่มันจะหวานอยู่ละ ก็ทำเป็นอาหารหลักนะครับ ถั่วเหลือง คนจีนนี่เขาทำเป็นน้ำเต้าหู้ใช่ไหม เป็นอาหารรอง แต่ทางคนเหนือ คนโบราณนี่เขาจะทำเป็นอาหารหลักละ ก็ทำเป็นแหนบถั่วเน่า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการตำ จะใช้เวลานานหน่อย อธิบายถึงคนโบราณ คนแถวภาคเหนือนะครับ คนอีสานจะนำไปทำก็ได้ เพราะว่าอาหารหลัก หรือว่าข้าวที่คนเหนือและคนอีสานเขากินเป็นข้าวเหนียว ก็เอาแหนบถั่วเน่าไปกินกับข้าวเหนียวนะครับ เป็นโปรตีนนะครับ โปรตีนที่เป็นแหล่งอาหารที่มีโปรตีนสูง เป็นโปรตีนจากพืช ก็เม็ดถั่วเหลือง การมาหมัก แล้วให้เน่าเสียแล้วเอามาทำเป็นแหนบถั่วเน่า ก็คงจะมีหลักการคล้ายๆ กับเอานมดีมาทำให้เสีย ที่เรียกว่าเป็นนมเปรี้ยวทุกวันนี้นะครับ อันนี้หลักการแหนบถั่วเน่านี่มีมานานมากนะครับ จากหลายๆรุ่นนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ก็อาจจะเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ผมไม่สามารถนับได้ เพราะว่า โตมาถึงขนาดนี้ก็มีละแหนบถั่วเน่านะครับ เป็นอาหารเหนือนะครับ ทางอีสานจะเอาไปใช้ จะไปทำ ก็ได้ ดูตามขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการตำจะยากหน่อย เพราะว่ามันจะเหนียว ใช้เวลานานนิดนึง แต่คลิป จะทำให้เร็ว เร่งเวลาให้เร็ว แล้วก็ ตัดให้สั้นๆ เพื่อความเข้าใจในการทำ ขั้นตอนการทำแหนบถั่วเน่าก็ มี ขั้นตอนไม่เยอะ แต่ใช้เวลานาน ราคาถูก ก็เอาใจ ช่วงนี้นะครับ เศรษฐกิจมันแย่ ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ได้นะครับ ให้มี อาหารที่ดีมีประโยชน์ได้รับประทานกัน ขั้นตอนนี้จะ ใช้เวลาหน่อย ตำ ดูไว้ครับ การตำ ถั่วเหลือง หรือถั่วเน่านี้ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ที่ คลิปนี้ทำประมาณ 4 โล เกือบ 4 โล กิโลเท่าไหร่ ก็ตามราคานะครับ ที่ตำที่ส่วนผสมในถั่วเน่าที่หมักไว้แล้วนะครับ ก็มีกระเทียม มี รสดี ตัวปรุงรสให้มีรสชาตินิดนึงนะครับ ตามใจชอบเลย ที่จะปรุง แต่อย่าเยอะนะครับ เพราะว่าถั่วเหลือง จะมี ความหวาน ธรรมชาติอยู่แล้ว วันนี้ Chat store นำอาหารโบราณของคนภาคเหนือมาแนะนำ หลักการเดียวกับนมถั่วเหลือง แล้วก็นมเปรี้ยว หลักการเดียวกับนมเปรี้ยวนะครับ ไม่ใช่นมถั่วเหลือง ขอโทษที ของดีทำให้เสียแล้วมาทำเป็นอาหาร นี่เป็นขั้นตอนการตำ ถูกด้วยนะครับ แหนบละ 5 บาทเอง แต่ดูขั้นตอนการทำแล้ว ก็ใช้เวลาอย่างน้อย 4 วัน นี่ก็เป็นขั้นตอนการห่อ ห่อด้วยใบตองนะครับ เป็นวัสดุที่เป็นธรรมชาติ คือใบตอง ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนในการทำให้สุกอีกรอบหนึ่ง คือการนึ่ง เพื่อดับกลิ่นความเน่า มันก็จะมีความหอม เป็นเอกลักษณ์นะครับ ความหอมของแหนบถั่วเน่าครับ นี่คือเป็นขั้นตอนละเอียดมากนะครับ ในการทำแหนบถั่วเน่านะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค